โอ้ยดูเซจมันเซ็ตดิ เฮียไปไหนไม่ได้เลยกู
I'll find you.
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันแน่นทุกไซส์เลยวะ
โอ้โห
อุดตัน อุดตัน
ไซเฟอร์ก็เซ็ตเซ็ตนี่
โอ้โหเฮีย
Spike down B.
เซโจแปด
โอ้โหเชี่ยโอ้โห
ไม่กิน
ดันมาแล้ว
เลยนะ
I got spike.
จะเข้าไหมอ่ะ
Bring them
ถ้าเข้าฝากแพนหน่อย
This way. Go, go, go. Shock it.
ข้างบน
เฮเว่นตัวหนึ่ง
จะมีหลัง
เฮเว่นเฮเว่นยังอยู่เฮเว่นยังอยู่
อุ้ยหลัง
ตัวนี้อ้อม
One enemy remaining.
Go, go. There.
โอ้ย
All done. Please don't hug me.